กบฏดุซงญอ การปราบปรามครั้งใหญ่ที่ชายแดนใต้ของไทย ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาความรุนแรงที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าปัญหานี้นั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนับสิบปีที่ผ่านมาเท่านั้น หากแต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีภูมิหลังที่ซับซ้อน โดยสามารถย้อนไปได้ถึงสมัยรัชกาลที่ห้าเลยทีเดียว ความขัดแย้งที่รุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดก็เกิดขึ้นมามากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป โดยกบฏดุซงญอนั้นเป็นเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งที่เคยเกิดขึ้น ย้อนไปในสมัยรัชกาลที่ห้า เพื่อป้องกันการรุกรานจากชาติตะวันตก รัชกาลที่ห้าโปรดให้ยกเลิกระบบหัวเมืองแบบเดิมๆ ที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยอยุธยา และจัดตั้งการปกครองรูปแบบใหม่ในรูปแบบของมณฑลเทศาภิบาล ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ดังนั้นรัฐสุลต่านปัตตานีที่เป็นหัวเมืองประเทศราชของสยามจึงถูกล้มเลิกไปด้วยเช่นเดียวกันกับล้านนา ราชวงศ์ที่ปกครองปัตตานีจึงสิ้นสุดลง ประชาชนของรัฐสุลต่านปัตตานีจึงถูกรวมเข้ามาเป็นประชาชนของสยามประเทศ ประชาชนของรัฐสุลต่านปัตตานีนี้มีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมและศาสนากับชาวสยามทั่วไปอย่างมากนะคะ พวกเขามีเชื้อสายมาลายูและนับถือศาสนาอิสลาม ดังนั้นเนี่ยเมื่อถูกปกครองโดยขุนนางชาวสยามที่นับถือศาสนาพุทธ พวกเขาเหล่านี้ย่อมเกิดความไม่พอใจ และความไม่พอใจเหล่านี้ก็เกิดขึ้นอย่างเงียบๆความไม่พอใจดังกล่าวนี้รุนแรงยิ่งขึ้นในสมัยรัฐนิยมของจอมพลป.พิบูลสงคราม ชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถูกบังคับให้ปฏิบัติตามหลักรัฐนิยม เช่นแต่งกายแบบไทยกลาง และไม่ให้ประชาชนในพื้นที่สวมใส่เครื่องแต่งกายแบบท้องถิ่น หรือเครื่องแต่งกายตามหลักศาสนาอิสลาม ซึ่งการกระทำของรัฐบาลในขณะนั้น เป็นการกระทำแบบที่คำนึงถึงว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเชื้อชาติเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่มีหลากหลายเชื้อชาติ เรื่องเชื้อชาติจึงเป็นรากเหง้าแห่งความวุ่นวายในดินแดนแห่งนี้ตลอดมา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ความไม่พอใจก็เพิ่มมากขึ้น ชาวบ้านมุสลิมเชื้อสายมาลายูในพื้นที่รู้สึกว่าตนถูกปฏิบัติเป็นพลเมืองชั้นสอง ไม่เท่าเทียมกับชาวบ้านในจังหวัดอื่นๆที่นับถือศาสนาพุทธ ความขัดแย้งในประเด็นดังกล่าวก็เริ่มบานปลายขึ้นนะคะ เมื่อรัฐบาลทำการจับกุมฮายีสุหลงอับดุลกาเด นักเคลื่อนไหวที่เสนอข้อเรียกร้องเจ็ดข้อ ให้รัฐบาลพิจารณาปรับปรุงนโยบายให้เหมาะสมกับชาวมุสลิมในพื้นที่ ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนใต้จึงเริ่มทวีความไม่พอใจมากขึ้นตามลำดับ ทำให้เหตุการณ์ความรุนแรงที่ชื่อว่ากบฏดุซงญอเกิดขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะคะจะเป็นการบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์นี้มีการบอกเล่าสองรูปแบบด้วยกันที่แตกต่างกันระหว่างข้อมูลของรัฐบาลแล้วก็ของประชาชนในพื้นที่ดังนั้นเนี่ยแบมจะขอนำเสนอทั้งสองรูปแบบแล้วก็ขอให้ท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณของท่านในการรับฟังด้วย แบบแรกก็คือข้อมูลฝ่ายรัฐบาลนะคะ ในขณะนั้นกลุ่มแบ่งแยกดินแดนหรือกลุ่มผู้ก่อการจลาจลได้รวมตัวกันขึ้นที่ภูเขาคูวอลือมูเป็นจำนวนประมาณสามร้อยคนเพื่อฝึกฝนการใช้อาวุธปืนและวิชาคงกระพันชาตรี ในภายหลังคนเหล่านี้ได้ลงมาทำร้ายชาวบ้านในพื้นที่และได้ยึดหมู่บ้านดุซงหยอไว้ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสี่นายได้เข้าไปตรวจตราแต่กลับถูกกลุ่มคนดังกล่าวไล่แทง สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องประสานกำลังเข้าปราบปรามและยึดหมู่บ้านดุซงหยอกลับคืน เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่าสามสิบหกชั่วโมงจนกระทั่งสามารถปราบปรามได้สำเร็จ ผลที่ตามมาก็คือมีผู้ก่อการและตำรวจเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง แบบที่สองก็คือข้อมูลฝั่งชาวบ้านมุสลิมนะคะ ชาวบ้านเล่าว่าในขณะนั้นโจรคอมมิวนิสต์มาลายูได้ข้ามเขตแดนเข้ามาในประเทศไทยจากมาเลเซียและทำการปล้นสะดมรวมไปถึงบังคับให้ชาวบ้านเป็นลูกหาบให้กับพวกโจร นอกจากนี้พวกโจรยังได้ทำลายคัมภีร์อัลกุรอานอีกด้วย พวกชาวบ้านไม่พอใจมากจึงรวมตัวกันที่ภูเขาใกล้กับหมู่บ้านดุซงยอชื่อคูวอลือมูเพื่อต่อสู้กับโจรคอมมิวนิสต์โดยมีครูสอนศาสนาคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญในด้านคงกระพันชาตรีคอยฝึกฝนชาวบ้านให้ต่อสู้กับพวกโจร การรวมตัวของชาวบ้านเพิ่มขึ้นตามลำดับเพราะชาวบ้านต่างก็กลัวพวกคอมมิวนิสต์จึงต้องมาหาที่หลบภัย ส่วนที่ว่าเพราะเหตุใดถึงไม่พึ่งพาเจ้าหน้าที่ก็เพราะว่าชาวบ้านระแวงเจ้าหน้าที่จากการที่ถูกปฏิบัติเป็นพลเมืองชั้นสองรองจากชาวไทยพุทธตลอดมา หลายเดือนผ่านไปข่าวการรวมตัวของชาวบ้านรู้ไปถึงหูเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่จำนวน สิบถึงยี่สิบ คนจึงเข้ามาตรวจตาดูในพื้นที่และให้ชาวบ้านลงไปจากเขาแต่ชาวบ้านกลับปฏิเสธและขับไล่ให้เจ้าหน้าที่ลงไปจากเขาเพราะชาวบ้านคิดว่าเจ้าหน้าที่จะมาทำลายพิธีกรรมคงกระพันชาตรีของพวกเขา เหตุการณ์เป็นเช่นนี้บ่อยครั้งจนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ทนไม่ไหวต้องรวมกำลังกันเข้าปราบปรามในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พวกชาวบ้านเองกลับจับอาวุธที่หามาได้เข้าต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เพื่อขับไล่พวกเขาออกไป ในวันแรกและวันที่สองของการปราบปรามมีการปะทะกันไม่มากนักไม่มีผู้เสียชีวิตมีแต่ผู้บาดเจ็บ แต่ในวันที่สามหรือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมกำลังมาได้จำนวนมากแล้วจึงเข้าโจมตีพวกชาวบ้านพวกชาวบ้านเองก็เข้าต่อสู้ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากทั้งสองฝ่าย นี่เป็นการอธิบายเหตุการณ์ดุซงญอของสองที่มาซึ่งไม่มีใครทราบอย่างแท้จริงว่าเหตุการณ์แบบใดเป็นจริงกันแน่ นอกจากนี้จำนวนผู้เสียชีวิตก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันตั้งแต่ สิบเจ็ด คนถึง สี่ร้อย คน เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ชาวบ้านที่เป็นชาวมุสลิมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่พอใจมาก ชาวบ้านเชื้อสายมาลายูจำนวนหนึ่งจึงอพยพเข้าไปอยู่ในมาเลเซีย หลังจากนั้นก็ได้มีเอกสารและตำราหลายเล่มที่กล่าวถึงเหตุการณ์นี้แต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้อยู่ดีว่าแท้ที่จริงแล้วเหตุการณ์เป็นเช่นไรกันแน่ แต่ในหน้าประวัติศาสตร์สายหลักได้ขนานนามเหล่าชาวบ้านว่าเป็นกบฏไปเสียแล้ว ทางรัฐบาลได้ก่อสร้างอนุสาวรีย์ลูกปืนขึ้นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์การปราบกบฏครั้งนี้ด้วย แบบไม่ทราบเช่นเดียวกันนะคะว่าเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วเป็นอย่างไร แต่โดยส่วนตัวมองว่าสาเหตุมาจากความไม่เข้าใจกันระหว่างชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐมากกว่า หลายสิบปีต่อมาได้มีการล้อมปราบอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หรือวันเดียวกันกับที่เกิดเหตุกบฏดุซงญอ เหตุการณ์ดังกล่าวก็คือเหตุการณ์มัสยิดกรือแสะนั่นเอง